หลายมื้อแล้ว
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอามาย่ำมาย่ำโค้งสุดท้ายเด้อค่ะพ่อสร้างฝันดีบ่น้อหลังงวดนี่ฝันดีบ่ผีมาบอกอีกบ่
ว่าจะมามืออื่นนี่ล่ะเขามาหาเพราะตื่นแต่โพกอยู่
เออ
ผีตื่นประทัด
เป็นจังไดออกพรรษาเขาจุดกระพุหลายบ่
จุดโพกไล่ดักเรา
เป็นจังไดแล่นกระเจิงเลยติ
<laughs> ไม่ได้จุดไปอื่นแค่นี้มันแน่เข้าไป <laughs> หมองเราอยู่
เออ
มืดไปได้กันแน่เข้าไปหาเรา
เขาจุดกระโพกไล่ว่าซั่น
เขาก็จูงแขนกันตากับยายกับหลานไปวันอยู่
เอา คือว่าอันผีไปกองสลากค่ะ
ครับแล้วก็เรามาล่ะเรามาพักไปท่านโดน
ผีไปกองสลาก
อันเขามาจุดประทัดไล่ด่าเรา
อืม
ผีอั่น
เพิ่นมาให้เลขบ่เพิ่นไป
เพิ่นก็ให้ไปล่ะตอนไปนะเพิ่นก็ให้ไว้นะ ให้ไว้เพิ่นก็ ไปแล้วเพิ่นก็ไปเตะเข้าหั่นล่ะ
เตะตัวใดค่ะพ่อบัดนี้
เพิ่นเตะเข้าไปออกไปแล้วล่ะนี่
ตัวใดที่เพิ่นเตะเข้าโกค่ะ
นี่แหละ57532
เพิ่นเตะตัว575นี่เข้าโกแล้ว ผีไปกองสลากมาเนาะค่ะ เพิ่นสิมาบอกอีกอยู่ซั่นบ่พ่อ
เพิ่นจะเข้ามาบอกอีก
โอ้สองตัวนี่เตะเข้าตัวใดค่ะ
32
32แขนแขนเนาะค่ะเนาะ เตะเข้าโก32บัดนี้พ่ออันที่พ่อให้มา156แล้วก็357นี่มาจั่งใดจ้า
357 แล้วอัน เรียกกันน้องฮัก
เลขน้องฮัก
ที่ตาย
อืม
น้องรักที่เสีย
เสียไปว่างไหนนี่
อืม
ที่ไปงานศพ
เขามาบอกเหรอครับพ่อหรือว่ายังไงครับ
อันเลขทะเบียนรถ แกขี่มาเนี่ยละ
เออ
แกมานอนอยู่นี่
ครับ
มากินเหล้าอยู่นี่มานอนอยู่นี่
ท่านเสีย
ประจำนะ
อืมน้องฮักว่าซั่นเถาะเพิ่
เขาเสีย
มันก็แม่น
นเสียเพิ่นตุย
ทำไมถึงสะดุดกับทะเบียนรถเหรอพ่อหรือว่าไง หรือว่าเขามาบอก
เป็นหยังคือ
ทะเบียนรถเพราะว่า เคยขี่มาน่ะ
ครับ
ขี่มาหา
อืม
นะ
อันนี้ไม่ได้ฝันใช่ไหม
บ่
เรื่องจริง
จริง หมากับหอน
ผีขี่มอไซค์มาหา หลังจากเพิ่นตุยแล้ว
เอาขี่มอไซค์มาหาเลยป่ะพ่อ
หมาก็หอน
หมากับหอน้
โอ ยขนกิ้งรถทะเบียนหยังก่อมอไซค์พ่อ
156
156กลับหัวนำแน่เนาะค่ะเป็น159เนาะค่ะ พ่อ357มาแต่ไสจ้า
357นั่น เรียกกัน อยู่ในฝันนี่ล่ะ
เอ้า
ออกมาอีก
ฝันว่าจั่งใดจ้า
ฝันว่า ผู้เฒ่าเพิ่นมาหา
ครับ
นั่นน่ะ ผู้เฒ่ามาหาก็เลยเอาตัวนี้แน่น่ะตัวนี้เป็นร่องใส่เบิ่งนำแนวพุ่นนี่ เอานี่ตัวนี้ไปนำ
357มาบอกเป็นตัวเลย
357 มันก็มันโต แค่นั้นล่ะ
ค่ะอันนี้
มันก็อันนี้ก็57อันก็57นั่นดอก
โอ
นั่นนะ
้ ให้ตัดเอาเนาะพ่อเนาะ
ตัดเอา
มักตัวใดก็จับเอามีเข้ามีหลุดคือว่าล่ะค่ะแต่ว่าเข้ามาหลายงวดแล้วบ่พ่อ เข้ามาจักงวดแล้ว
ห้างวดแล้ว
ห้างวดแล้ว ป๊าดบ่ธรรมดาเด้อค่ะพ่อเราเข้ามาห้างวดติด แต่ว่าทางช่องเพิ่งได้มาเนาะมีแต่อันเจ๊จันจิราเพิ่นมาเฮ็ด
โอ้ยไม่เสีย
มักตัวใดแค้นๆแล้วส่วนตัวของพ่อเนี่ย
มักส่วนตัวพ่อมักตัวไหนครับผม
นะ
ส่วนตัวมักตัวไหนครับพิเศษ
เนี่ย
32
32เนี่ย มันวนอยู่นี่
อืม
วนอยู่ในหัวเราเนี่ยนะพ่อ
มันวน มันวนอยู่
โอ
คือจังอัน778ว่าหั่นเนาะ
้ เออ
78ว่าหั่นน่ะก็เลยบอกว่าน้องๆเลขมันมาตีตัวเก่าเด้อดอก เพราะว่าเพิ่นมาบอกว่าเลขมันสิเตะเขาเก่าตัวเก่า78บอกน้อง
อืม
งวดใดค่ะ
งวดบางหั่นล่ะ
อืมมันก็เลยออกอีหลี
รอบนี้ก็วนแบบเดิมใช่ไหมพ่อ
วน
จะเตะเข้าโกอีกไหมรอบนี้
โอ้ยคันเตะถึกบอกมันก็เตะ
<laughs> ห้างวดซ้อนแล้วใช่ไหมพ่อนี่ บอกคนใช่ไหมครับ
ครับ
ที่ว่าถูกทั้งตลาดนี่จริงไหมพ่อ
ถูกทั้งตลาดนี่ แม่นอยู่
โอ
แต่
้
งวดนี้บ่ได้บอกเขาแล้ว
เอาทำไม
อืม
เซาบอกแล้ว
เสา
บอกออกทางช่อง
บอกแต่ FC พอเนาะ
พอแล้ว
ค่ะ
มันไปตลาดบ่ได้
มันไปตลาดบ่ได้
อืม
ง่ายๆแต่ไปตลาดมื้อเช้าเลยเขาจอบหน้าจอบหลังอยู่
<laughs> ว่า
ปกติพ่อได้ซื้อบ่ล่ะ
ฮะ
ได้ซื้อแหน่บ่
บ่คันซื้อนี่มันจะไปทางอื่น ก็เลยบ่ซื้อ
อืมบ่ค่อยซื้อ
โอ้แต่ว่าถ้าเกิดเราบอกอย่างเดียวเราไม่ซื้อเนี่ยมันจะแม่นใช่ไหมพ่อ
นั่นแหละ
ถ้าเกิดผีไปกองสลากมาเขาก็จะมาบอกเราเป็นตัวเลยเหรอครับพ่อ อื
มาหาเลย
มมาหาเลย
มาเข้าฝันเหรอ
อื
มาเข้าฝันเลย
เขาสิบอกเลยว่าสิออกตัวใด เขาสิบ่บอกเลาะวันที่เท่าใดล่ะจ้า
เน้นเน้นเน้นนะครับพ่อ
ครับ วันที่12 13นี่ล่ะ
หมาหอน
ออกมา
อืม ครับแล้วก็ ห้างวดซ้อนนะพ่อเนาะ งวดนี้พ่อมักเป็นพิเศษนี่ตัวไหนพ่อ
ก็ 32นี่แหละ
ย้ำ 32เหรอพ่อ
มันวนอยู่นี่แหละ
มันวนอยู่อย่างนี้เลยเหมือนงวด78ใช่ไหม
ถ้านั่นแหละเหมือนกับ58นี่แหละ
อืม โอ้ FC นะครับผมแคปไว้นะฮะ หาขนลุกเลยนะพ่อเนาะ ผมได้ฟังผมก็ยังขนลุกเลยว่า ผีขี่มอไซค์มาหา
มาจอดอยู่นี่
มาจอดอยู่นู่น
จอดอยู่
พ่อก็เลยซื้อทะเบียนรถ
นี่แหละทะเบียนรถ
ทะเบียนรถคือ156แต่ว่าช่วงที่เราต่องวดกันไปก็757กับ32นะพ่อเนาะ
ครับ
แล้วทีนี้ผีที่ไปกองสลากมาเราต้องรอใช่ไหม ว่ามันจะตรงกับในนี้ไหม
รอ นั่นแหละ
ว่ามันจะได้ตัวเดียวกันไหมใช่ไหมครับวันไหนครับพ่อนัด
นั่นแหละ
FC ให้หน่อยครับ
12
12วันนี้วันที่เท่าไหร่
วันที่10
10
อีก2 วัน
ครับ วันที่12นะพ่อเนาะ เราก็จะรู้ว่าผี <laughs> ไปกองสลากได้ตัวไหน จะเป็นงวดนี้ก็จะเป็นงวดที่6นะ FC นะครับ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม เอาขอดูแนวทางหน่อยพ่อ
พ่อยกให้ดูหน่อยค่ะ
ยกให้ดูหน่อยฮะ แคปไว้นะ FC นะ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลสำหรับ แนวทางพ่อช้างนะครับสัปเหร่อ แต่ว่าถ้าพ่อชอบนี่พ่อชอบคือ32ใช่ไหมพ่อ
32
คือตลาดนี่ไม่ไปละ
ไปอยู่แต่ไม่ให้เขาเห็น
ขอหน่อยครับ ทำไมพ่อ
ไม่อยากเจอ
ไม่อยากเจอ
ไม่ค่อยเห็นบ่ค่ะคือเห็นแต่หัวเรา
<laughs> ทำไมถึงไม่อยากเจอมันถูกกันเยอะใช่ไหม
มันถามบ่อยไง
ฮะ
มันถาม
มันถามบ่อย
บ่อย
อืม
ถามเมื่อเช้าก็ถามเมื่อเช้านี่
โอ้ เออ
ถาม ตัวใดครับตัวใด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 เอาโอ้เดี๋ยวเธอตัวดอกกวางสิละ
เออ เออ เขาถือกันหลายเป็นว่านี่เขาถามนี่
นั่นละไอ้พวกมันถือกแล้วมันมาจ่ออยู่เลย ก็เลย
<laughs>
หยุดดอก
แต่ว่างวดนี้พ่อช้างก็ให้แล้วนะครับเนาะ เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับผม ยกขึ้นสูงๆสักนิดนะพ่อ นี่นะครับแคปไว้นะครับ FC ครับ ขอบคุณพ่อครับผมสำหรับแนวทาง